แอบปลื้มหนุ่มในหมู่บ้าน เอ๊ะ เขาเป็นใคร อยากรู้แล้วใช่ไหมคะ ตามมาฟังค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปนิดเมียฝรั่งอเมริกาค่ะ คลิปนี้มาฟังเรื่องราวเกี่ยวกับปนิดแอบปลื้มชายหนุ่มบ้างค่ะเพื่อนๆ เขาเป็นใครจากไหนยังไง ตามมาฟังค่ะ ปนิดก็ออกไปเดินออกกำลังกายทุกเช้าตามปกตินะคะ ในช่วงฤดูร้อน ฤดูใบไม้ร่วง ฤดูใบไม้ผลิที่มันไม่อากาศหนาวมากนะคะ ปนิดก็ออกไปเดินเช้าเช้า หกโมง หกโมงครึ่งอะไรประมาณนี้นะคะ นั่นก็หมายถึงว่าปนิดก็ทำเป็นกิจวัตรนะคะ เพราะว่าช่วงฤดูหนาวเราไม่สามารถที่จะออกไปเดินได้อะเนาะ บางทีเนี่ย หนึ่งถึงห้า องศาปนิดก็ยังเดินได้อยู่นะคะ ถ้าไม่มีไม่มีน้ำแข็งไม่มีหิมะนะคะ ก็ใส่เสื้อกันหนาวแล้วก็ออกไปเดินค่ะ แต่ที่ปนิดเล่าเนี่ยมันเกิดในช่วงฤดูร้อนนะคะ ซึ่งเป็นฤดูปกติอะเนาะ แล้วเดินนี่ก็คือปกติปนิดก็ไปเดินตามถนนสายหลักเหมือนเดิมนั่นแหละนะคะ เป็น เป็นเส้นทางผ่ากลางหมู่บ้าน เชื่อมไปยังอีกเมืองหนึ่งนะคะ หรืออีกหลายๆเมืองก็แล้วแต่ แต่ว่าปนิดก็ใช้ทางเดินเท้าทุกวันทุกวันนะคะ เดินไปเดินกลับเดินไปเดินกลับอยู่แบบนี้จากตะวันออกไปถึงตะวันตกจากตะวันตกเดินกลับบ้านแบบนี้เป็นกิจวัตรนะคะ และในช่วงระหว่างการเดินออกกำลังกายของปนิดจากคลิปก่อนโน้นก็มีชายหนุ่มแอบมาปิ้งนะคะ อันนั้นปนิดเล่าไปแล้ว แต่ตอนนี้มาเล่าเกี่ยวกับทำไมถึงไปชอบแอบมองชายหนุ่มคนนั้นนะคะอันนั้นก็เพราะว่าการที่เราออกไปเดินทุกวันทุกวันเนี่ยมันได้เจออะไรหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ แล้วรวมทั้งผู้ชายคนนี้ด้วยนะคะ ผู้ชายคนนี้โอ้โหเท่สุดๆค่ะเพื่อนๆ ไม่เท่ธรรมดานะคะ ภูมิฐานด้วย เอ้า แล้วทำไมปนิดไปเห็นถึงขนาดนั้นนะคะ เดี๋ยวมาฟังกันที่
ต่อค่ะ
รู้ว่าเขาเท่เขาหล่อเขาภูมิฐานนั่นก็เพราะว่าในระหว่างที่ปนิดได้เดินออกกำลังกาย ผู้ชายคนนี้เขาก็ ขับรถมอเตอร์ไซค์ของเขาออกมาจากบ้านแต่ไม่รู้แหละนะคะว่าบ้านเขาอยู่ไหนแต่ว่าเขาออกมาจากซอยนะคะออกมาจากซอยแล้วก็ ขับผ่าน ถนนใหญ่ ซึ่งป้านิดก็เดินอยู่ตรงทางเท้าเขาก็ขับรถผ่านไป เพื่อที่จะไปทำงานนะคะคำว่าขับรถในที่นี้คือ คำว่าขับรถในที่นี้ก็คือเขาจะมีรถมอเตอร์ไซค์นะคะที่เขา ที่ฝรั่งก็เรียกว่าบิ๊กไบค์นะคะเขาก็จะขับออกมาทุกวันทุกวันนะคะในช่วงเวลาใกล้เคียงกันกับป้านิดออกไปเดินถึงจุดนั้นนะคะ สมมุติว่าป้านิดออกไปเดินหกโมงครึ่งอย่างเงี้ย ไปถึงจุดนั้นเนี่ยก็จะไปเจอเขาอะนะคะแต่ว่าไม่ได้เจอทุกวันนะคะไม่ได้เจอทุกวันแล้วก็ไม่ได้พูดคุยกันหรอกนะคะเพื่อนๆก็คือแค่เอาเขาเขาเลี้ยวออกมาเนาะเขาเลี้ยวออกมาแล้วเขาก็หันมามองป้านิดป้านิดก็แค่โบกมือให้นะคะแล้วก็ยิ้มให้แล้วเขาก็โบกมือยิ้มให้จริงๆแล้วเนี่ยเขานั่นแหละนะคะจะโบกมือให้แล้วก็ยิ้มให้ก่อนเพราะฉะนั้นตามมารยาทเราก็จะต้องทำแบบนั้นตอบค่ะเพื่อนๆ ก็ เป็นแบบนี้ประจำมานะคะไม่ไม่ได้ทุกวันหรอกแต่บ่อยนะคะแต่บ่อยที่ไปเจอเขาเพราะบางครั้งเนี่ยป้านิดก็ออกเดินสายหน่อยก็ไม่เจอเขานะคะก็คือเขาจะขับรถ มอเตอร์ไซค์ของเขาเนี่ย ไปทำงานอีกเมืองหนึ่งนะคะที่ป้านิดบอกว่าเท่นั่นก็คืออุ้ย หน้าตาเขา เขาภูมิฐานนะคะหน้าตาเขาภูมิฐานไม่น่าจะเกินห้าสิบนะคะไม่น่าจะเกินห้าสิบ คือ แล้วก็ไม่ใช่คนผอมนะคะเป็นคนท้วม แล้วก็ ขับ ไอ้บิ๊กไบค์ผ่านไปทุกวันทุกวันก็ แค่แอบ ชื่นชมนะคะไม่ได้อะไรหรอกไม่อันที่จริงแล้วไม่เคยได้คุยกันด้วยซ้ำไปแค่ส่งรอยยิ้มหวานๆให้แค่นั้นเองก็แค่แอบปลื้มนะคะไม่ได้มีอะไรมากกว่านั้นแค่ส่งรอยยิ้มหวานๆให้เขาก็ส่งรอยยิ้มหวานๆให้เช่นเดียวกันก็แค่นั้นเองค่ะเพื่อนๆแต่ว่า ก็เออมันมันมันก็ดีอะนะคะรู้สึกว่าเป็นเป็นอัธยาศัยที่ดีของคนที่นี่ซะมากกว่าค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องราวนี้ เป็นแค่แอบปลื้มแค่นั้นเองค่ะเพื่อนๆไม่มีอะไรในกอไผ่จริงๆค่ะ มีผู้ชาย อีกหลายคนนะคะที่ แสดงออกในกริยาที่ เราค่อนข้างที่จะรับไม่ได้นะคะ แต่เขาก็คงจะคิดว่าเป็นธรรมเนียมของ ฝรั่งที่นี่หรือเปล่า อันนี้ป้านิดไม่แน่ใจค่ะ แต่กิริยาแบบนี้ป้านิด บอกตรงๆว่ารับไม่ได้ อันที่จริงแล้ว เรื่องราวเรื่องเล่า ที่นี่ของป้านิดมันเยอะแยะมากมายจริงๆค่ะเพื่อนๆ เอาไว้ โอกาสหน้าป้านิดมาเล่าสู่ฟังเกี่ยวกับเพื่อนๆของคุณลุงบ้างค่ะ เขามีปฏิกิริยาอย่างไรบ้าง ต่อป้านิดซึ่ง เป็นผู้หญิง เอเชียคนที่สองของหมู่บ้านค่ะ และ ก็ไม่รู้เหตุผลคนใดเหมือนกันนะคะว่าเขาถึงชอบ แบบโอ้ยเดี๋ยวตามมาฟังคลิปหน้าดีกว่าค่ะเพื่อนๆ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์เพื่อนใหม่ที่เพิ่งเข้ามารับชมรับฟังฝากกดติดตาม Subscribe ให้ด้วยนะคะและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปจากป้านิดค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง บาย